แก้ตัวมาลูกแก้ตัวมา อย่าเหยียบลูก กีฬาเขาไปเหยียบ
อะไรไปทางนู้นไปสองลูกมาทางนี้หมดเลยไอ้สายไปมา แรงไปอยู่ที่แขน
อีกลูกนึงอีกลูกนึง ลูกของเราลูกกลางน่ะ
เหมยขวามือเหมยขวามือลูก
จิกออกลูกเออ
นั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
น้ำหนักดีๆ ชอบล็อกแรก
มาวางได้วางได้อยู่แล้ว
ต่อกันนั่นแหละลูก
เดี๋ยวไม่ลูกกันปังมาเลยค่ะ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เขาได้ลูกเดียวใช่ไหมน่ะ
เราได้แล้วมันจะมาทางนี้
ยิงไป เอายิงลูกหนึ่งไปยิงลูกหนึ่ง
เริ่มใหญ่มากเลย
ก็นั่นแหละเด็ก
เดี๋ยวเขาก็ทุ่งหา
เขาได้เท่าไหร่8 หรือ 9
8เองได้สองเลย
เขาได้3ไหมถ้า3เขาก็เกม
แก้ตัวมาลูกแก้ตัวมา อย่าเหยียบลูก กีฬาเขาไปเหยียบ
อะไรไปทางนู้นไปสองลูกมาทางนี้หมดเลยไอ้สายไปมา แรงไปอยู่ที่แขน
อีกลูกนึงอีกลูกนึง ลูกของเราลูกกลางอ่ะ
เหมยขวามือเหมยขวามือลูก
อีกออกลูกเออ
นั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
น้ำหนักดีๆชอบล็อกแรกเลย
มาวางได้วางได้อยู่แล้ว
นั่นแหละลูก
เดี๋ยวไม่ลูกกันมาเลยค่ะ
ลูกกลางของเราเนี่ย
เขาได้ลูกเดียวใช่ไหมน่ะ
ลูกเดียว ยิงไป เอายิงลูกหนึ่งไปยิงลูกหนึ่ง
เริ่มมันใหญ่มากเลยเขาไป
อืม ก็นั่นแหละเด็ก
เดี๋ยวเขาก็พุ่งค่ะ
เขาได้เท่าไหร่8หรือ9
8เองได้สองเลย
เขาได้3ไหมถ้า3เขาก็เกม